ผมชื่อออฟนะครับ จะมาเป็นผู้จัดการของที่นี่ตั้งแต่วันนี้เลยครับ อันนี้เขากวาดบ้านกันแบบนี้เหรอครับ
ใช่ครับกวาดปกติเลยครับพี่
อันนี้คือคำตอบของพนักงานที่อยู่ที่นี่มานานที่สุด
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่อง Jasmio Channel ครับทุกคน วันนี้ผมมีแผนการที่โคตรจะพิเศษนะทุกคนผมเนี่ยลงทุนตื่นโคตรเช้านะครับเพราะว่าก่อนที่พนักงานผมจะมานะคือผมต้องเกริ่นอธิบายก่อนว่าตอนนี้พนักงานในบริษัทของเราเนี่ย
Jasmio Channel เนี่ยคือเติบโตแล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะทุกคนตอนนี้มีพนักงานทั้งหมด 780 ล้านคนนะทุกคนคือมันเยอะมากนะครับแล้วคือมันเต็มออฟฟิศนะทุกคน
ผมก็เลยรู้สึกว่า
พนักงาน 780 ล้านคนเนี่ยซึ่งให้ผมดูแลคนเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปัญหาที่ต้องเจอนะครับในคนหมู่มากก็คือของรกไม่เก็บไม่กวาดมีปัญหานู่นนี่นั่นของไม่เป็นระเบียบกระจัดกระจายอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็เลย
หาวิธีนะครับอยากจะให้พนักงานของผมเนี่ยกลายเป็นพนักงานที่ดีเด่นที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่พนักงานระเบียบเรียบร้อยแข็งแกร่งที่สุดในโลกนะทุกคน ฮัลโหลครับโอเคครับไม่มีแล้วครับธุรกิจส่วนตัวของผมนะครับโอเคนะครับผมก็เลยหาวิธีนะครับจัดการโดยการที่ว่าวันนี้นะครับผมจะหลอกหน้าม้านะครับโดยการที่ผมจะเอาผู้จัดการนะครับคือผู้จัดการเก๊เข้ามาจัดระบบระเบียบในบริษัทของผมนะครับให้เติบโตยิ่งขึ้นนะครับเอาเป็นเหมือนแบบว่าการสั่งสอนที่แบบดีครับความจริงอ่ะคือเราจะผู้จัดการคนนี้เขาขู่พนักงานนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพนักงานผมเนี่ยจะมี reaction ยังไงถ้าเจอผู้จัดการสุดโหดวันนี้นะครับผมอยากจะให้น้องปั้นเนี่ยกลายเป็นหน้าหมาให้ผมด้วยเฮ้เป็นหน้าม้าถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง Jasmio Channel ถึง2-3 ล้าน subscriber ด้วยแล้วอย่างหนึ่งคือแฟนผมไม่อยู่นะทุกคนตอนนี้คือแฟนผมกำลังหลับไง ซึ่งเพราะฉะนั้นมันได้แผนการสุดพิเศษของผมคือแฟนผมต้องภูมิใจมากๆถ้าพร้อมแล้วไปบริษัทกันเลยครับเพราะตอนนี้ผู้จัดการของเราถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเวลาผมเดินเข้าบริษัทเนี่ยกูต้องทำท่านะ พนักงานจะได้ไม่ต้องบอกว่ากูปัญญาอ่อน
นี่
โอเคครับทุกคนมารวมตัวฝั่งนี้หน่อยครับผม โอเคครับอันนี้นะครับเป็นพนักงานในบริษัท Jasmio นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นพี่ที่จะมาเป็นผู้จัดการในวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เชื่อฟังแล้วก็เคารพพี่เขาด้วยว่าพี่เขาจะมาคอยประเมินผลประเมินงานแล้วก็มาดูความเรียบร้อยในบริษัทของเรานะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะให้พี่เขาเป็นหน้าที่ดูแลทุกคนนะถ้ามีอะไรไม่เข้าใจหรือตรงไหนเนี่ยสามารถสอบถามพี่เขาได้โอเคนะครับเดี๋ยวผมฝากพี่ด้วยนะ
ได้
นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อออฟนะครับจะมาเป็นผู้จัดการของที่นี่ตั้งแต่วันนี้เลยครับ ก็ผมแนะนำตัวเองแล้วแนะนำตำแหน่งตัวเองแล้วอยากให้ทุกคนนะครับช่วยแนะนำว่าตัวเองชื่ออะไรทำงานอะไรงั้นเดี๋ยวรบกวนเรียงแถวตรงนี้เลยครับ
เรียงแถวอ๋อโอเคครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
เคารพบ้านตะตอเคารพ
ผมชื่อหานครับแต่ชื่อผมยิ่งใหญ่หานกโหรีครับอย่ากวนนะตัดต่อครับ
โอเค
ชื่อตาลค่ะตำแหน่งตัดต่อเหมือนกัน
ไม่เป็นไร
ชื่อโจครับเฮดทานครับ
ชื่อฟิล์มค่ะ เป็นกราฟิกค่ะ
ปังครับแอดมินครับ
คราวหลังเคยดูมิสแกรนด์ป่ะ
อ๋อ
มิสแก
แก
อยากให้แนะนำตัวแล้วก็บอกตำแหน่งเป็นแบบมิสแกรนด์อ่ะ คนแรกเลยนะครับ
ค่ะ ชื่อลูกแก้ว ลูกแก้ว ตัดต่อค่ะ วุ้นตัดต่อค่ะ ปายแอดมินค่ะ โบตัดต่อค่ะ หนิงตัดต่อค่ะ ชื่อมิ้นตัดต่อค่ะ
โอเคครับ อันนี้ก็คือรู้จักกันทุกคนแล้ว ต่อไปเดี๋ยวให้พนักงานชั้น 3 แยกออกมาก่อน แล้วก็เหลือชั้น 2 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชั้น 2 เรียงแถวตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนนับเลขพอผมชี้ไปก็
หนึ่ง
สอง
3
สี่
5 6
อ่ะจำเลขของตัวเองไว้ อันนี้คือจริงจังนะครับ
เอาครับ
ขอแล้วขออนุญาตด้วยฟาดแบบ เต็มแรงเลย
หนึ่งสอง
3
สี่
5 6
หกเอ้ยหนึ่ง
หนึ่ง
ขออีกนิดนึง เดี๋ยวจะมีอยู่ 4 คำนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่ ผมชี้ที่ใครก็ให้เริ่มที่หมูต่อมาเห็ดเป็ดไก่เรียงให้ถูกนะครับ ใครลงท้ายด้วยไก่ อันนี้ก็โดนเบื่อหน้าแล้วสลับที่นิดนึง
หมู
เห็ด
เป็ด
ไก่ไก่
โอ้ย
หมู
เห็ด
เป็ด
ไก่
นับจากทางท้ายบ้าง
เห็ด
เป็ด
ไก่ มันแปลกๆมันข้ามอะไรไปเปล่า
ก็ไม่นะพี่
ใช่ครับ
ขออยู่คนแรก
ขอคนแรกคนแรก
ขออยู่คนแรก
อันนี้ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
ครับผมไม่เปลี่ยนแล้วครับ
โอเค อ่ะให้คนแรกเลยอ่ะ
ไก่ไก่ไก่
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ผมรู้สึกว่าที่นี่มันรกมากเลยฝุ่นก็เยอะด้วย เดินแล้วรู้สึก สาบเท้ามากเลย นี่แค่ชั้นหนึ่งนะ ยังไม่ได้ขึ้นไปดูข้างบนเลย รู้สึกว่ามันรกมากเลยอยากให้ ผู้จัดการทำให้เรียบร้อยกว่านี้ได้ไหม
เริ่มเลย
เริ่มเลยครับงั้นฝากทุกคนด้วยนะครับ โอ้
พี่ช่วยถู
ตายแล้ว อันนี้เขากวาดบ้านกันแบบนี้เหรอครับ
ใช่ครับกวาดปกติเลยครับพี่
เวลากวาดบ้านนี่เขากวาดอย่างนี้ กวาดอย่างนี้กวาดให้เรียบร้อย
ตรงนี้พี่
ฝุ่นมันก็จะ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋ออย่างเงี้ยคือมันจะสะอาดขึ้นเห็นไหม
นี่ตรงนี้พี่ใช่ไหม
อันนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ตรงนี้
ได้ครับ ก็ทำได้
งั้นเดี๋ยวรบกวนเอาที่ถูพื้นให้ผมด้วยเลยแล้วกัน
เอาได้เหรอโอเคได้
ยอมโอ้โห ให้ผมทำเองเลยไหมล่ะ
One hour later.
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าบริษัทเราทำอะไรขายสินค้าอะไร วันเนี้ยอยากให้ทุกคนลองขายดูเผื่อว่าแอดมินของเราป่วยเป็นนู่นเป็นนี่เราจะได้แทนเขาได้เดี๋ยวจะลองให้ทุกคนขายสินค้าของเราดูเป็นกาแฟของบริษัทเราเองนะครับตัวนี้ขออาสาสมัครหนึ่งคนมาทดลองขายให้เพื่อนดูหน่อยอ่ะคนที่เป็นอาสาสมัครเดินขึ้นหน้ามาเลยครับ ตบมือให้เพื่อนเลยครับ
ตอนไหน เดี๋ยวผมจะมีสาธิตวิธีการขายให้ดูเคยฟังเพลงรวยรวย
โอเค
ไหนลองเต้นหน่อยครับ
นี่ทำอย่างนี้อ่ะรวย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 แปะแปะนี่คุณตลกเหรอเนี่ย
อย่างสีเหลือง
yellow yellow
เอ๊ะไวเหมือนกันนี่เอามาครับตัวตรงไหนขอโทษครับลุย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 แปะ
ทุกคนขึ้นไปประจำที่ของตัวเองอยู่ชั้นของตัวเองเดี๋ยวผมขึ้นไปดู
ครับ
โอเคครับแยกย้ายครับ อ๋อ อันนี้ของเล่นลูกใครเนี่ย
ตก
ทำงานที่นี่มานานไหมครับ
อ๋อทำได้ประมาณเดือนหนึ่งได้หรือได้แล้วครับประมาณเดือนหนึ่ง
ชั้นนี้ก็ โอเคนะเรียบร้อยดี ไม่ค่อยมีฝุ่น
ห้องรกไปไหมครับ
โอเคชั้นนี้ก็เรียบร้อยดีเดี๋ยวผมลงไปดูข้างล่างก่อน
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
ยังไงเดี๋ยวขึ้นมาดูใหม่
โอเคครับ
เฮ้ยไปชงกาแฟนี้หน่อยดิ
เดี๋ยวมันจะตกแล้ว
อะไร เก็บเลยเล่นทำไมเนี่ยฮะ เออเร็ว
พี่บอกว่าให้ถ่ายอันนี้
กล้อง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 
โอเค
กล้องไอพี่
ที่วางสินค้าถ่ายเลยเออ
อ่ะไหนลองถ่ายดิ
กล้องกล้องกล้อง
แต่อย่างนั้นแหละ
นี่อันนี้ด้วย
กล้องกล้อง
อันนี้ห้องอะไรครับ
ห้องเต้ครับ หยอก
เชิญนั่งก่อนนะ
นั่งก่อนใช่ไหมอ่ะนั่งก่อนเลย
อ๋อได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยผู้จัดการไม่ใช่หนูเอามาให้ผู้จัดการได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ มี3คนที่ทำงานที่นี่มานานที่สุด คนไหนบ้างครับ
ผมครับ
น่าจะต้องตอบคำถามนี้ได้ถ้ารักบริษัทนี้จริง บริษัทนี้ก่อตั้งมากี่ปีแล้วครับน้องใส่แว่นตอบก่อนเลย
9ค่ะเลข9
ไม่ใช่คนนู้น
อ๋อโทษทีค่ะ
เท่าที่ผมเกิดมาและจำความได้นะบริษัทนี้
เอาแค่บริษัทนี้ไม่ต้องเอาถึง
ประมาณ3 ปี 4 ปีได้แล้วครับ
บริษัทเนี้ยเปิดมา5 ปีแล้ว ลงไปดูก็ได้เอกสารที่เขาแปะไว้น่ะแล้วเนี่ย ทำคลิปกันมาเนี่ยลงคลิปใน YouTube ไปกี่คลิปแล้ว
ประมาณ 100 คลิป
100ครับ
5 ปีทำคลิป100 คลิปบริษัทจะอยู่ได้ยังไง
ปีละ50คลิปไงคะ
ปีละ50 คลิปรู้ไหมพนักงานที่นี่มีกี่คน20 กว่าคนทำคลิปปีหนึ่ง50 คลิปแล้วรู้ไหมมียอด sub เท่าไหร่ตอนเนี้ย ถ้าตอบ
น่าจะ2 ล้านเศษครับ
เศษเท่าไหร่
เศษส่วน3
เราอยู่ที่นี่มานานกว่าคนอื่นก็น่าจะต้องเช็คต้องดูว่ายอด sub มันเท่าไหร่แล้ว 2,239,375 sub อันนี้มันเป็นเรื่องที่พวกคุณต้องรู้ไง ผมเข้ามาวันเดียวผมยังรู้เลยทำไมพวกคุณไม่มีความรับผิดชอบอย่างเงี้ยผมเห็นมาเข้ามาถึงก็ เหมือนทำทุกอย่างเป็นเรื่องเล่นไปหมดอ่ะจริงๆเราควรจะ จริงจังกับงานจริงจังกับชีวิตแต่ผมถามอีกข้อหนึ่งรู้ไหมว่ามีการรับชมไปทั้งหมดแล้วกี่ครั้ง
ผมว่าน่าจะ8 ล้าน9ได้ครับน่าจะได้
ถ้าไม่แปลกก็9 ล้านนะครับ
อันนี้คือคำตอบของพนักงานที่อยู่ที่นี่มานานที่สุด 43.5 ล้านครั้งใน 90 วันคำตอบง่ายๆเนี่ย พวกคุณต้องรู้ไงทำไมผมมาวันเดียวผมรู้เมื่อกี้ผมถามน้องข้างบนน้องข้างบนก็รู้ ผมจะให้พวกคุณอ่ะเอากลับไปคิดเป็นการบ้านแล้วผมจะประเมินพวกคุณอีกทีนึงแล้วดูห้องโอ้โห มันเป็นเงี้ยจัดการให้เรียบร้อยเลย มันต้องวางลงอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวผมเข้ามาตรวจอีกรอบนึงจัดการให้เรียบร้อยเลยนะ
ไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยเก็บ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 โอเคเก็บเก็บเลยเก็บ
ร้อย
โถ
ผมนี่พนักงาน
พี่หนูไปกินข้าวในไทยงานต่อก่อน
อ๋อ
ไปดีกว่านะ
ไปไหน
พอเจ้าของอ๋อพอดีมีคนมารับของต้องไปยกของ
ได้
ส่งของก่อน
ครับผมหมายถึงว่าเก็บให้เรียบร้อยนะน้องๆให้เก็บให้เรียบร้อย
ทุกคนครับลงมาทานข้าวครับ ทุกคนครับ มาครับ
เร็วดิเร็ว
หัวดีเลย
ผมสั่งข้าวมาเผื่อ
ขอบคุณครับ
เลี้ยงทุกคนเลย
ขอบคุณครับผมครับ
ได้ช้อนยังนี่
ได้แล้วได้แล้วผมแล้ว
น่าอร่อย
นี่แต่เราสั่งน้ำดีกว่า
เดี๋ยว
ครับ
จะกินอย่างนี้เลยเหรอ
ก็กินเลย
มันไม่ต้องมีกฎระเบียบอะไรเลยเหรอ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเลย
ไม่ได้
ครับ
ผมไปอยู่ที่อื่นมาผม เห็นอย่างนี้ไม่ได้เลยรับไม่ได้เลยทุกคนขัดฉากอย่างนี้ไงไม่เคยเป็นอาหารเหรอ
ยังเลย
อ่ะทำตาม
โอเคครับ
ตบหนึ่งฉาก
ตบหนึ่งฉาก
อ่ะสองฉาก สามฉาก อ่ะแล้วก็พูดตามผมนะครับ โอเค ข้าวทุกจาน
ข้าวทุกจาน
อาหารทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อย่ากินทิ้งขว้าง
อย่ากินทิ้งขว้าง
เป็นของมีค่า
เป็นของมีค่า
เชิญครับทานได้เลยครับ
กินได้จริงๆเลยครับ
กินได้
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีแล้ว
จะได้กินไหมเถอะ
ปวดแขนเนาะ
ร้านนี้โอเคมากเลย ก็
อ๋อผู้จัดการยังไม่ได้ช้อนเหรอ
ผู้จัดการไม่ได้ช้อน
ช้อน
ไม่ต้อง ผมเป็นคนสมถะ เมื่อก่อนอยู่วัดผมก็กินอย่างนี้แหละแบบนี้
ไม่เป็นไร
กินกันอ้าปาก
โอ้ยโอ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรอ่ะ
เป็นไรคุณอาหาร
ผมไม่ไหวแล้ว
เป็นไรหรอเผ็ดหรอ
มึงไอ้เหยียบตีนมึงไอ้เหยียบตีน ไม่ไหวรู้อ่ะ
อะไรพี่นะ
พี่ไงแหละ
พกกเหรอ
เออ
พกกนะ
พจกเลย
สทมทมาสคมร
พี่เจียดีค่ะ
ครับผม เจียขอเลยนะพี่
เป็นไงบ้างงานเป็นไงบ้าง
กล่องใหม่มาแล้วพี่เขาส่ง
ขอตลอดไอ้ป้านมึงอ่ะวิกล่องใหม่สวยมาก
เจีย
อะไรเหรอ
พี่หัน
ไม่น้อง
อะไรคือ ผู้จัดการใหม่พี่ออฟอ่ะเขาแบบอย่างเข้มกับพวกหนูอ่ะ
โคตรเข้มเลย
มาแล้วเหรอ
ใช่
ว่า
ผู้ชายอ่ะ
ผู้ชาย
ผู้จัดการใหม่ชื่อหนิง มาวันอาทิตย์หน้ามาอาทิตย์หน้า
นี่เขามาเมื่อเช้าเนี่ย
มาเลี้ยว
ไม่ใช่ชื่อ
เขายังเรียกพวกหนูไปแนะนำอยู่เลย
ชื่อออฟชื่อออฟ
ชื่อหนิง
เดี๋ยวนะ
ผู้หญิง
อ้าว
ชื่อหนิงผู้หญิงมาอาทิตย์หน้า
เนี่ยพี่เมื่อเช้า
เราแบบว่า
ไม่รู้ ไม่จริง
ข้าวใช่ไหมเขาจบ
ก็แบบ
ข้าว
ก็แบบ
ใจเย็นโอ๊ยโอ๊ยพูดทีละคนโอ๊ยกูงงไปหมดแล้วเนี่ยไอ้บ้า
ไม่ใช่เนี่ยอะไรที่ล่าสุดเลยตอนทานข้าวกำลังจะทานปกติเขาใช้ช้อนเขาไม่ใช่ช้อนเขาใช้มือเขาว่าเขาจิบปาถะอะไรเขาไม่รู้
เขาให้ทำอย่างเงี้ย
ข้าวเสร็จ
เขาทำไม
เหมือนค่ายทหารนะพี่
อยู่เงี้ยเป็นนาทีปวดแขนมาก
ต้องท่องด้วย
ใช่
ข้าวทุกจาน
อาหารทุกอย่าง
อะไรเขาไม่ใช่พี่จะบอกว่าชื่อหนิงนะอันนี้ไม่ใช่
หรือว่าจะเป็นโรคจิต
เฮ้ยโรคจิตเข้าสตูเราเลยเหรอ
โรคจิตดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
โรคจิตไอ้โรคจิตไอ้ปั้นจับดิโรคจิต
ล็อก
หน้าเลยล็อกเลยพี่อ่านล็อกตัวล็อกล็อกล็อก เขาเป็นโรคจิตได้เลย
พี่ผู้จัดการ
จะบอกไหม
ใจเย็น
ผมให้โอกาส
บอกไม่บอก
บอกไม่บอก
จะบอกไม่บอก
บอกไม่บอก
ไม่บอก
พูดความจริง
คือ
คือ
คุณมอสเขาให้มา ช่วยครับ
ช่วยอะไรพี่
ให้มาแกล้งพนักงานของเราเนี่ยครับ
อ้าว พี่เจียเคลียร์เลย
อ้าวพี่ไม่เกี่ยวอันนี้พี่ไม่เกี่ยวนะ
อ้าว
เรื่องเนี้ยพี่ไม่รู้พี่ไม่เกี่ยวด้วยพี่ไม่รู้จริง
เขาจะไม่บอกแล้วพี่ไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
เคลียร์ก่อนเลย
เรา
นั่งลงค่ะพี่
นั่งลง นั่ง
เหลือพี่คนเดียวแล้ว
นั่งก่อน
นั่งนั่ง
จะไปส่งพี่เจีย
ไม่เป็นไร คาชาคาชาคาชา
เนี่ย
อันนี้
เบามากเบามากนะนี่
ได้ไหน
เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน
คาชา สองชา
สองแนะนำตัวก่อนนี่แนะนำตัว
แบบมิแกนมิแกนแบบมิแกน
แนะนำตัวมิแกน
ชื่อออฟครับเป็นผู้จัดการ